หลงมือควาย ยี่ห่าพ่อมึงไงสัส เด็กเหี้ยนี่แม่งยิงของเวอะไร
ตื่นตัวเข้าไว้
ถีบจิ้มเลย ใครยิงกูไอ้เหี้ยขอให้เป็นเป็ด
ไม่รู้ใครยิงก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยยิงของกูก็ไม่รู้นะก่อนเนาะ ไอ้สัส
เยี่ยมเลย
เหี้ยเดี๋ยวกูดูเลยไอ้เบอร์สองเปล่าวะยิงถังกูไอ้เหี้ย
ไอ้เบอร์สองไม่ได้ยิง
ใครยิงเอา
เบอร์สามเอ้ยเบอร์สามหรือเปล่า
โอ้บาวานด้วยกวน ใช่ไหมบาวันเลย
บาวันไม่ได้ทำเบอร์สามทำหรือเปล่า
อ๋อกูเลือกใคร รู้เลือกใคร
อย่าหาอย่าใส่ร้ายเบอร์สาม
น่าเบื่อเลยน่าเบื่อไม่มีใคร
เอ้ยสิอย่าใส่ร้ายบาวัน
เฮ้ยเดี๋ยวไปยกแคนมาให้เดี๋ยวพี่ไปยกแคนพี่มาแล้วพี่จะมาลุมบาวันเลย
ไม่เอาไม่เอา
เยี่ยมเลย
พี่อยากเข้า Discord นะ
ไม่ให้บาวันเปิดสคริปต์อยู่
ของอยู่นี่
พี่อยากเข้า Discord แล้วไปคุยกับในแคนในเกม Roblox อะโคตรมันเลยตอนนั้นอะไปล่าค่าหัวคน
เน่เน่เน่ครับขอบคุณครับ
นาโมเดตาโกกวาโต วิธีทำยังไง
เมื่อกี้ใครยิงถังวะ
ไม่เขินก็
ตามมา
วิธียังไง
ใครยิงถังอะเมื่อกี้
พ่อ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 มึงตาย
อ้าว
ไม่ใช่หมายถึงว่าหลอกตะวันน่ะแม่งกวนต้นตีนหลายรอบแล้ว
เยี่ยมเลย
ไม่ใช่บาวันไม่ได้ทำ
แต่ใครอ่ะไอตู่ทำแน่ไอ้ตู่หวยแม่งหลายรอบไอ้ตู่แม่ง8 ปีแล้วแม่ง ทำไมแม่งไม่ตายห่าเลยไอ้เหี้ยแม่งลำบากคนอื่นนี่เหรอไอ้ที่ตู่แม่งเลย
แตก ขอส่งคู่
ไหวเหี้ยแม่งไปละ
ไม่ทำ
บาวันบาวันบาวันร้านเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
ไม่เอาอ่ะ
ต่อยเลยต่อยกับบาวันเลยมังกร
ทำไมต้องต่อยกันด้วย
ต่อยกับพี่ ต่อยกับพี่สุดหล่อบาวันสุดเลิฟสุดเลย
เธอไม่มีสิทธิ์สั่ง มาสั่งฉัน มีคนบ้า
เยี่ยมเลย
อยากกลัวส้นตีนคนแบบที่แบบเป็นผู้หญิงอ่ะเหี้ย เอออยากให้ไอ้กวางถ้าชอบเป็นไอ้กวางแบบไอ้กวางเล่นเกมถ้าไอ้กวางเล่นเกมเชี่ยเนี่ยก็แบบจะปั่นแม่งให้ยับเลยคอยดู
ถ้ากวางเล่นเกมฟรีไฟแล้วกวางน็อกแล้วเราทำศพกวางแล้วเราไม่ชุบกวางล่ะ
ไอ้ กวาง กูว่าไปโรงเรียนโดนหนัก
อืม
<laughs> ไม่ใช่ใครหรอกโดนอ่ะกูโดนคนเดียว
โอ้
จะยิงแบบป้าบ่อยตัด ไอ้ แกเว้ย
ก็ตึงเลย
อีบาวันตึงจัด
ไม่ใช่กลับมาเล่นหรอก
บ้าบ้ามีเฟซใช่ไหมนะใช่ไหมใช่ไหม
ตื่นตูมเข้าไว้
พี่ พี่ไม่เคยเห็นหน้าพี่ปื้มเลยเห็นแบบแต่แบบถ่ายแบบไม่แบบ
เห็นแค่แบบผ่านๆอ่ะ
ไม่เคย แบบ วิเดียวอ่ะ
พี่โนโป้ไป พี่ปู่พ่น
ตอนแรกอ่ะ โรบอกพี่เขาจะเล่นเด็กแล้วก็โอ้ย
ตอนนี้ไม่เจอคนเลย
พี่กูใช้โฟน
เจอแค่สองคนเองเนี่ย
ใช่เรามากันเป็นแก๊งถ้าเราเปิดไมค์แล้วด่ากันอ่ะมันจะขนาดไหนแล้วก่อน
AR กระสุน AR
ด่าคนก่อนและ
เฮ้ยมีกล่องศพ โมไอ มีกล่องศพโมไอ
พี่กับหัว พี่กับหัวเกรียนสามคนลุมด่าใครไม่รู้มัน
กูก็เลย
ปั่นห้อง ตอนแรกๆมันก็พูดดีๆแหละหลังๆแม่งไม่พูดดีๆแล้วไอ้เหี้ย
ใคร
ใครไม่รู้มันมาปั่นแค้นพี่อ่ะสามคนอ่ะแล้วแม่งหนึ่งหนึ่งกันอยู่ดีๆหัวเกรียนบอกว่าให้ไปออกรับไปพี่ก็ไปรับแอคเขาแล้วแม่งก็ด่าไอ้เหี้ยยับเลย
ย่อยยับจัด
แล้วพี่ก็ลุมด่ามันนี่ลุมด่าแม่งให้ยับเลยสามคนลุมด่าให้ยับ แล้วก็ไปเลื้อนมันอ่ะไปเลื้อนมันก็คือการ PVP กับมันก็คือพี่ใช้แบ็คไม้อีกคนใช้โมจิอีกคนใช้ผลแล้ววะ ผลพระมั้ง
เฮ้ยไปด้วยดิ
ปุ้ม
โคตรหึม
นะขึ้นนะขึ้นนะ
เดี๋ยวยิงรถพังเลยนะทำไมคือ โคตรหึม
ตาหน้าอุ้ยตาหน้าถ้ามีผู้สาว มังกรไม่ต้องขึ้นรถหรอกดู
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกใครเขาจะมา
ยิงหัวบอลยิงหัวบอลตุ่มตายบอลตายครับ ไฮไลท์เลยเอาไม่ได้ชิมหมูเอาเด็กอยู่เอาไม่ได้ดูเอาไม่ได้ชิมหมู อยากให้โรงเรียนหยุดสัก500 ล้านปีเถอะไอ้เหี้ย มึงจะยิงหาป้ามึงเหรอใครกลัว กูกลัวที่ไหนเนี่ยกูเดินผ่าน มาใครกลัวหนีไม่ยังไม่
นั่นน่ะอยู่ฝั่งนั้น
ตายเนี่ย ใจพุทธอ่ะ ใจหมาว่ามึงอ่ะ
ยังคูดว่ะ
ใจหมาว่ะ
เฮ้ย ถ้าโดนยิงถ้าน้องคอชูไม่ได้แล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่ชุบหรอกไม่ต้องชุบหรอกคือ
มีตัวเดียวมีตัวเดียวมีตัวเดียว
เอาฉัน
เฮ้ยสองตัวดิ
มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน
ซ้ายซ้าย
ซ้ายไหนวะ
ซ้ายสองซ้ายสองโอ้
ฉันมอง
ซ้ายขวายังไม่รู้อีก
เธอ
เจริญพร เอาไม่ติดไฟ
เจริญพรญาติโยมญาติโยมไม่เป็นอะไรหรอกเพราะอาตมาเป็น
ไม่ บาวันเราแตกเพราะว่าบาวันเสียสมาธิ
ไม่ประวัติเลย เฮ้ยบาวัน
บาวันแตกเพราะว่าบาวันเสียสมาธิจากเรา
ไปไงบาวันแบบบาวันเล่นอะไรถึง
เอาเลยเอาเลย ข้างบนข้างบน
ไหนวะแม่งอยู่ไหนวะ
อืม
แขนแม่งอยากเพิ่งทักวันนี้แขนเอ้ย บอลบอลบอล
แตกหนึ่ง
บอลบอลอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้โห มันเจ็บแล้วค่ะโอ้ไม่ช่วยมา ไม่มีใครลงมาเลย
ชื่อพี่โดนแน่เลยมังกร
ปั๊มยาดี มันจะขึ้นมาแล้ว
ลงบ้านก่อน
ทำไรก็ไปชุบดีโอ้ย วิ่งไปเลยโอ้
โอ้ยเฮียตั้งหลัก
หึ่ม
เกมนี้เฮ้ยกูออกจากกลุ่มแม่งไม่เฮียทักว่าอยู่ได้กลัวเลย
เนี่ยตัวนึงอะ
เกมโคตร
ตัวนี้เลยมันยิงเขา
การให้น้องมังกรสุดเล็ก
มันยิงเขาเขาจะลงไปยิงมันให้ดู ใช้ปืนก๊อก18เจ็บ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 
เพื่อนนี้ เฮ้ยมันแหลกจังมันแหลก
โอ้ ลงมาดิเฮ้ย ไอ้ฟองทำไรอ่ะไม่ลงมาล่ะ นั่งทำอะไรอยู่ข้างบน ทุบดิ ทุบ มันกำลังชุบกันมันกำลังชุบตัวเอง ไม่มียาแล้วเนี่ย หอนหอน ปิดม่านแม่ก็ปิดสิครับ ไม่มียาให้อีกโอ้จะเดินพร โอ้
Double kill.
โคตรหึมเลยโอ้
พบศัตรูแล้ว
ครับครับครับ แม่เดี๋ยวหนูปิดม่านให้นะ แม่คะเดี๋ยวหนูปิดม่านให้นะ แป๊บนึงหนูขอโยนระเบิดก่อน สองคอมโบอะ
เหี้ยเพื่อนอยู่ข้างล่างบ้านนี้ทำอะไร
ล่างล่าง อยู่ข้างล่าง
โอ้เพื่อน
อุ้ย บาวัน
ไม่ทันเลยเฮียตายบอกเลย
โอ้ชุบได้ชุบได้เลย
หมด ตีคนนั้นเลย
หึมเลยโอ้โห ดูดิ
ข้ามไหม
ไม่ขับรถอะโคตรหึม หึมเกิน
จริง
ในวงมีตัวนะดักวงตัวหนึ่ง
ตรงที่มี
ไม่ใช่ดักวงหรอก ไอตัวขับมอไซค์อะ
เดี๋ยวพี่ดัก เดี๋ยวพี่ดักวงตรงนี้มันก่อนไอ้เหี้ยมันเล่นเนี่ยมัน
แต่ตรงนี้มีตัวหนึ่งครับตรงนี้มีตัวหนึ่ง แต่ตัวหนึ่งก็สวย อุ้ยตายตายอู้
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอาตัวขับรถแม่งก่อนไอ้เหี้ยแม่งขับผ่าน เจ็บ เฮ้ยเหี้ยแกมคุยกูเล่นแม่งเลยมั้งไอ้คุยกูหลบแรงไอ้วะมึงยิงกว่าพ่อมึงเหรอสัตว์ โซ่ข้อไอ้เหี้ย